มันออกแบบไม่ได้พยายามออก
出的这不需要努力的出来，
มันเป็นรหัสใน
它是秘密，
แค่นึกถึงมันก็ออกเอง
你只是想，
ออกไป
只是体验到它就出来，
ระดับไหนมันก็ออกแล้วตามที่นึกถึง
不管出到什么样的程度，它就是出来了。
แต่มันไม่ใช่ออกเพราะพยายามที่จะออกมันไม่ใช่
但是它不是因为努力的出来才出来的，不是。
ก็ทุกอย่างมันไม่มีขอบเขตอยู่แล้ว
那所有万事物本来就是无边无际的，
แต่เราก็ไปเข้าไป มีขอบเขตกับมันเอง
只是我们进去局限自己，
ไปแค่นิ่ง แค่เฉยแค่สงบแค่หยุดแค่อยู่แค่นี้
去光定啊，光静啊，光
แค่นั้น
呆啊，光住啊，
เราเข้าไปมีขอบเขตกับมันเอง
住啊，
ก็ทุกอย่างมันไม่มีขอบเขตอยู่แล้ว
我们自己赋予了框架给它，所有它本是无框架的，
อันนี้มันเป็นการดำริถึงความเป็นจริงอะ
这是真正就是体悟
ดั้งเดิมแท้แห่งความเป็นจริง
就真本初的那种，或者是真本初
สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
那些无边无际的。
แต่เราก็ไป
然后
มีขอบมีเขตกับมันเอง
我们去
ไปหลงแค่นี้แค่นั้นกับมันเอง
局限了它，去框架了它，去旅游，去这啊那它。
มีความเป็นจริงเหล่านี้แค่ระลึกถึงมันก็ตามนั้นเอง
那这些真相，你只要去体验到
ไม่ได้
它就是
ยุ่งยากอะไร
照着这样，它没什么复杂的。
จริงๆแล้วมันไม่มีหรอกทั้งยึดไม่ยึด
其实这个话
มันไม่มี
根本就不存在什么执着和不执着，
ทั้งนิพพานและไม่นิพพานมันก็ไม่มีนะ
根本就不存在什么涅槃什么涅槃，
มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
它有啊没有都没有。
ทุกวันนี้เราก็หลงกลทิฏฐิของตัวเอง
我们今天都是自己在去
ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิตัณหาอุปโลกทิฏฐิขึ้นมา
陷入在自己的执见中，把这个执见起来，
แล้วก็ล่อให้
然后诱惑着
ตัณหาวนเวียนไปเรื่อยๆมันก็หลงกลตัณหาทิฏฐิ
这样这个欲望跟着一起
ที่มันอุปโลกขึ้น
虚构起来，然后又被欲望所干涉。
นั่นทุกอย่างเลยก็ก็ไม่ใช่อะไรในยึดในไม่ยึดไปด้วยกันนี่แหละ
所以所有就共同一起，不是什么在执着，不是什么在不执着，
ไม่ใช่อะไรในหลุดไม่หลุดไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่าง
就共同的不是什么在脱离，不是什么在不脱离，所有
ไม่ใช่มุ่งติดมุ่งหลุด
不是只是起
ไม่ใช่มุ่งยึดมุ่งไม่ยึดอะไร
抓执啊执啊。
แม้แต่อรหันต์ก็ต้องไม่ต้องไปมุ่งอรหันต์
连罗汉也不是，
พ้นก็ไม่ต้องไปมุ่งพ้น นิพพานก็ไม่ต้องไปมุ่งนิพพาน
不用去想要
หมดก็ไม่ต้องมุ่งหมดไล่
涅槃或者是啊解脱啊什么，
ก็ไปด้วยกันแหละแบบไม่ใช่อะไรในหมดในไม่หมดไปด้วยกันนี่แหละ
真进共同一起，不是什么在玩，
อย่างนี้มันนอกเหนือหมดนอกเหนือไม่หมด
这样的话，它是超越玩，超越不玩。
ก็ไปด้วยกันนี่ทุกอย่าง แบบไม่ใช่อะไรในพ้นในไม่พ้นไปด้วยกันนี่แหละ
共同就不是什么在解脱，不是什么在不解
อย่างนี้มันนอกเหนือพ้นนอกเหนือไม่พ้น
这样它是超越解脱，超越不解脱的，
ไม่ได้ปฏิเสธอะไร
没有拒绝
ก็ไปยังอยู่ด้วยกันไปด้วยกันนี่เหมือนเดิม
都还是共同的
โลกธาตุสังสารวัฏ
一样，整个轮回世间还是在一起。
ไปด้วยกันแบบไม่ใช่อะไรในพ้นในไม่พ้นไปด้วยกันนี่แหละ
就共同一起不是什么在解脱和不解脱的共同中，
นี่นอกเหนือพ้นไม่พ้นไปเอง
这样子自在的超越解脱和不解脱。
ไม่ใช่อะไรในอะไร
就不是什么在什么
ใช้ประโยคเหล่านี้ช่วยด้วย
就用这些话来
บางทีทิฏฐิมันเอียงไปอีกฟากหนึ่ง
有时候执见它就倾斜
มันเอียงไปฟากหนึ่งฟากหนึ่ง
到了
พ้นไม่พ้นหมดไม่หมด
解脱或者不解脱就
มันเอียงไปมาอย่างเงี้ย
倾斜，
ก็เราก็ไม่เลยไม่ใช่อะไรในหมดไม่หมด
我们就不吧，就不是什么
ไม่ใช่อะไรในพ้นไม่พ้นไปด้วยกันอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
不是什么在解脱或者不解脱，
มันก็นอกเหนือทิฏฐิว่าพ้นไม่พ้นไปอีก
这样它自发的会超越那些解不解脱的执见，
อย่างนี้มันเป็นการล้าง
这样的话
ตัณหาทิฏฐิล้างโมหะทิฏฐิ
是清洗它的执见，清洗它的执见，
ที่มันหลอกให้หลงปฏิบัติ
那些骗在让你去修持的这些。
นิพพานไม่มีทั้งจุดเริ่มต้นไม่มีทั้งจุดจบ
既没有始点，也没有终点。
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
那它会发生什
ถ้ามันมีการ อุปโลกจุดเริ่มต้นขึ้นมาและอุปโลกจุดจบขึ้นมา
开始起来的话，虚构终点起来，
มันจะเกิดอะไรขึ้น
它会发生什么？
ก็โมหะ
就
ความหลง
迷惑。
นิพพานเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
也没有本身也没有。
แต่ถ้ามันมีการอุปโลกการคอยไม่มีขึ้นมามันจะเกิดอะไรขึ้น
的话，它会
ก็คือโมหะก็หลงไม่มี
就
หลงมีหลงไม่มี
没有有没有。
นั่นไม่ต้อง
所以就不用。
ไม่ใช่อะไรในต้องในไม่ต้องก็ไม่ต้อง
就不是什么在用，不是什么在
ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
用和不用都不用。
มีอะไรไหม
嗯，
那个门现在要开了。
ประตูเปิดแล้วข้างบนอ่ะ
อ๋อก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรใครจะขึ้นก็ขึ้นได้เลย
好。
นิพพานก็ไม่ต้องไม่นิพพานก็ไม่ต้อง
涅槃也不用，不涅槃也不用，
ไม่ใช่อะไรในต้องในไม่ต้อง
就不是什么在用，不是什么在不用。
ไม่ใช่อะไรในต้องในไม่ต้อง
不是什么在用，不是什么在不用。
มันยังไม่ออกก็ไม่ต้อง
还没出的话就不用，出也不用，不出也不用，
ออกก็ไม่ต้องไม่ออกก็ไม่ต้อง ไม่ใช่อะไรในต้องในไม่ต้อง
就不是什么在用，不是什么在不用。
ระลึกบอกเรื่อยๆ
就不断的起来起来去告知，
เดี๋ยวมันก็ ไร้ร่องรอยไปเอง
这样的话，其自发的就会无痕迹出。
ตรงนี้ถ้ามันสว่างสวายมันก็ยังช่วยกันได้
这里如果能光明起来，
นี่มัน ติดตัวบำเพ็ญเหมือนกัน
能够帮助的很大，因为都在抓住修持层面上。
เทพเซียนก็มุ่งแต่บำเพ็ญ
这些仙众呢，也是
ฌานอยู่นี่แหละมุ่งแต่บำเพ็ญอะไร
只顾着修持
ทุกคนมีแต่ติดล็อกตัวเองก็คือตัวบำเพ็ญของตัวเอง
假定，每个人都只有去抓着自己去修持而
เหมือนกับสร้างเขาวงกตขึ้นมา
已，就自己去
วนเวียนซะเองในตัวเอง
建造了一个牢笼起来，然后循环在那里，受制困在那里，
มันก็เลยไม่พร้อมที่จะไปด้วยกันกับทุกสิ่งทุกอย่าง
就是总是没有办法跟所有一起
มีแต่ห่วงบำเพ็ญในตัวเอง
都只有修持
มันก็เลยไม่สามารถจะ
所以就是
เสถียรไปกับโลกธาตุสองทวัฏ
跟整个整个世界去平等一致，
แบบไม่ใช่อะไรในอะไรได้
在其中那种就没有办法说什么什么，
มัวแต่หลงสร้างตัวบำเพ็ญขึ้นมาแล้วก็เป็นห
只顾着自己修持
่วงเป็นภาระในตัวบำเพ็ญในส่วนตัวแต่ละองค์แต่ละคน
各自的那种对修持上的那种顾虑和担心，
มันก็เลยไม่เสถียรกับสรรพสิ่งสรรพธาตุไม่เสถียรกัน
所以就没有办法敞开的跟整个万事万物能够共同所有的一起都能平等一致的，
ไม่ ไม่เสถียรกันไป ก็เลยไม่เป็นมหากรุณาสักที
所以才没有变成一种大悲，
มัวแต่หมกมุ่นกับการบำเพ็ญเฉพาะตน
只顾专注对自身的这个修持层面，
มันก็เลยไม่ ไม่เป็นเนื้อหามหากรุณาสักที
沉浸在那里，总是没有办法就是大悲一起。
อันที่มันจะเป็นมหามหากรุณาได้ก็ต้องเปิดทุกอย่างก็ทุกอย่าง
就是
อันนี้ไปด้วยกัน
开通所有。
แบบไม่ใช่อะไรในละในไม่ละไปด้วยกันเหล่านี้
没办法是什么放下等等。
ล้างตัวนิ่งตัวเฉยก็ไม่ใช่อะไรในนิ่งไม่นิ่งไปด้วยกันทุกอย่าง
就清醒跟定都不是什么
เฉยก็ไม่ใช่อะไรในเฉยไม่เฉยไปด้วยกัน
静静不是什么静的不静。
หมดก็ไม่ใช่อะไรในหมดไม่หมดไปด้วยกัน
就不是什么在
มีก็ไม่ใช่อะไรในมีไม่มีไปด้วยกัน
有就不是什么在有，不是什么
มีไม่มีก็ไม่ใช่อะไรในมีในไม่มีไปด้วยกัน
就不是什么不是什么在没有在
หมดไม่หมดก็ไม่ใช่อะไรในหมดในไม่หมดไปด้วยกัน
完与不完就不是什么在完，不是什么在
ถ้าอย่างนี้มันจะสลายตัวบำเพ็ญทุกกิริยาให้ทุกรูปแบบทั้งรูปธรรมและนามธรรม
物质上的行为，不管是物质上的共同，
นั่นก็ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
共同一起。
ไปด้วยกัน ละก็ไม่ใช่อะไรในละในไม่ละไปด้วยกันอยู่ก็ไม่ใช่อะไรในอยู่ในไม่อยู่ไปด้วยกัน
住也
ดำริขึ้นมาล้างทุกรูปแบบเลยสลายทุกรูปแบบ
住也清洗
ข้อผูกมัดพันธนาการในการเป็นการอยู่ทุกรูปแบบเลยการอยู่ก็
受牵制性
สภาวะการอยู่ก็ลักษณะอะไรก็ตามที
所住的状态
เรียกว่ามันเป็นเงื่อนไขเป็นข้อผูกมัดเราก็ดำริขึ้นมาสลายทุกรูปแบบเลย
牵制性的就
เรียกว่านิพพานล้างทุกอย่างนิพพานล้างสังสารวัฏ
所有形式，这叫涅槃清洗所有，涅槃清洗我们的世界。
หลุดก็ไม่ใช่อะไรในหลุดในไม่หลุดไปด้วยกันอย่างเงี้ย
共同一起不是什么在
หมดก็ไม่ใช่อะไรในหมดในไม่หมดไปด้วยกัน
玩的话，
อะไรที่มันมีเงื่อนไขมาสร้างเงื่อนไขข้อผูกมัดมาในการอยู่การยึดในการอะไรก็ตามดี
这种牵制的，
สรุปล้างไปเลย
就
นิพพานล้างไปเลย
总结清洗，涅槃清洗掉。
เบาก็ไม่ใช่อะไรในเบาในไม่เบาไปด้วยกันหนักก็ไม่ใช่อะไรในหนักในไม่หนักไปด้วยกัน
不是什么在轻重的话也不是什么轻
ธรรมดาก็ไม่ใช่อะไรในธรรมดาทำไม่ธรรมดาไปด้วยกัน
是什么不平常。
สละก็ไม่ใช่อะไรในสละใน
舍的话呢，就不是什么
ในไม่สละไปด้วยกัน
不是什么在不舍。
สละก็ไม่ใช่อะไรในสละในไม่สละไปด้วยกัน
的话就不是什么在舍，不是什么在不舍，
เนี่ยมันจะได้นอกเหนือทั้งตัวสละตัวไม่สละมันจะได้นิพพานเสถียรกับสังสวัฏที
能够跟这整个轮回世
มันจะได้ไร้ร่องรอยล้างสังสวัฏที ว่างล้างสังสวัฏที
空清洗轮回世间一切，
สลายทุกรูปแบบเลย
瓦解各种形式类型，
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่ไปด้วยกันเนี่ยทุกอย่าง
不不白都共同一起，
ยึดก็ไม่ใช่อะไรในยึดในไม่ยึดไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่างสลายทุกรูปแบบยึดไม่ยึด
是什么在执，瓦解各种类型
ข้อผูกมัดทิฏฐิทางจิตยึดไม่ยึดยึดไม่ยึดก็สลายให้หมดเลย
牵制性束缚性，
สลายพันธกรณีในภาวะธรรมให้หมดเลย
就是对法上的
พันธกรณีในภาวะทิฏฐิทั้งหมด
受觉上
สลายเลย
知见自上去的一些执着都完掉吧。
ไม่เอาก็ไม่ใช่อะไรในเอาในไม่เอาไปด้วยกันเลยสลายทุกรูปแบบเลยทั้งตัวหลงเอาหลงไม่เอา
的这种类型形式，是你要的还是你不要？
ว่างก็ไม่ใช่อะไรในว่างในไม่ว่างไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
所有的共同一起，
ไม่ต้องผูกมัดกับว่างไม่ว่างเลย
对空和不空有所牵制，
หมดพันธะเลยหมดข้อผูกมัดผูกพันเลย
牵制，不条件上的理由上的这种
นิพพานก็ไม่ใช่อะไรในนิพพานในไม่นิพพานไปด้วยกันเลย
是什么在不涅槃共同
หมดทิฏฐิผูกพัน
完掉这种知见束
ในสภาวะในลักษณะ
状态、受觉、境界上
หมดความผูกพันในทิฏฐิหมดความผูกพันในภาวะไปเลยสลายความผูกพันไปเลย
瓦解这种理由性、条件性的这种牵制，
แล้วก็ทุกอย่าง
然后所有
ด้วยกัน
共同一起。
นั่นแหละมันจะได้
这样
สลายตัวคอยเริ่มคอยจบให้ทุกรูปแบบ
帮助你瓦解
แล้วก็สลายตัวคอยอยู่คอยยึดให้ทุกสภาวะธรรม
就瓦解各种执著法，
สภาวะจิต สรุปง่ายๆนะสรุปสั้นๆ
就这么一个总结吧，简单的、简单的
สรุปเลยเลิกขยันสรุปล้าง
总结，要勤奋的总结，
สรุป สรุปล้างสรุป
清楚总结本是要总结。
จะปล่อยมันนิ่งๆเฉยๆนานๆโดยที่ไม่สรุป
太久的这种静
สลายไปมันก็นานไปล่าช้าไปเรื่อยๆ
去总结，要不然那就很慢，很延迟。
ดีก็ไม่ใช่อะไรในดีในไม่ดีมันจะได้เลิกติดดีสักที
停止抓取好，
นิ่งก็ไม่ใช่อะไรในนิ่งไม่นิ่งมันจะได้เลิกหลงนิ่งสักที
就可以结束，你再定上一次吧。
ธรรมดาก็ไม่ใช่อะไรในธรรมดาในถ้าไม่ธรรมดานั่นแหละมันจะได้เลิกหลงทั้งธรรมดาทั้งไม่ธรรมดา
定上不是什么停止你去定上定上什么一次。
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่นั่นแหละมันจะได้เลิกหลงใช่หลงไม่ใช่
是就不是什么是，不是什么不是，
<coughs>
停止是不是。
มันจะได้หมด
这样子
ความผูกพันในทิฏฐิ
那就是制度上一些牵制状态，受制上的一些。
ในภาวะ
มันเหมือนยังมีตัวที่มันพยายามดิ้นหลุดจากอะไรเนี่ยไอ้เนี่ยมันคือผลจากการปฏิบัติ
ใช่
他说：“ 你认为越想想要从什么中
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เลิกไปเอง สรุปตามที่บอก
畏罪的挣扎，这是是种修持上的
ไม่ใช่อะไรในหลุดไม่หลุดนะ
他
ไม่ใช่อะไรในหมดไม่หมดไม่ใช่อะไรในพ้นไม่พ้น
说，不是什么在挖，不是什么
ดำริตามนี้เดี๋ยวมันก็เลิกไปเอง
在就照着这样子
เลิกดิ้นติดดิ้นหลุดไปเองเลิกดิ้นไปเอง
停止对执放的挣扎。”
สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในเอานะไม่เอาเนี่ยให้เต็มที่
不是什么在要和不要，要彻底。
ไม่ใช่อะไรในเอาไม่เอาไม่ใช่อะไรในเอาไม่เอา
不是什么在要不要，不是什么在要和不要。
ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่เต็มที่
不是什么在不不是什么在不不不。
นี่ถ้าอยู่ด้วยกันนานๆมันก็จะหลุดไปแล้วล่ะ
如果
<laughs> มันจะหลุดไปเลยนะ เออ
ตอนนี้มันเหมือนทรมาน
ทรมานนี่มันกำลังมันกำลังจะดึงออกมันที่กำลังจะหลุดออกทรมานหน่อย
มันเหมือนกำลังจะจมน้ำแต่เราพยายามที่จะตะเกียกตะกายขึ้น
อืม ไม่ไร <coughs> ทุกอย่าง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  ดำริตามท่านนะ ต้องใช้ดำริตามท่านอย่างเดียว มันพยายามอะไรด้วยตัวเองปั๊บมันจะหมดแรงมันจะไม่มีแรง
自己
เหมือนกับตัณหามันซ้ำซ้อนตัณหาซ้ำซากอะไรเงี้ย
就是
มันจะหมดเรี่ยวหมดแรง
欲望耗尽了力气，
ก็ดำริถึงท่านเรื่อยๆดำริตามท่านเรื่อยๆดำริถึงท่านเรื่อยๆเดี๋ยวอนุภาพก็ล้างช่วยกันเอง
力气，气力力气慢慢慢慢会帮助清洗。
ดำริถึงท่านเรื่อยๆเดี๋ยวอนุภาพล้างช่วยกันเองพอดิ้นรนอะไรด้วยตัวเองมันมันจะหมดแรงไปเรื่อยๆเพราะว่ามันยิ่งซ้ำซ้อนตัณหาซ้ำซากตัณหาซ้ำซ้อนอะไรเงี้ย
这种欲望重叠，
ดิ้นรนซ้ำซ้อนอย่างนั้น
很多的这种挣扎性的这种重叠、叠加。
ไม่ต้องคอยเข้าคอยออกไม่ต้องคอยผูกคอยแก้อะไร
去去看去记
ไม่ต้องพอมันจะพยายามจะดิ้นรนออกก็ไม่ต้องอีกนะ
你你不用去挣扎出来了，不用了，就在
ไม่ต้อง ไม่ใช่อะไรในต้องไม่ต้อง
不是什么在不用，
ถ้ามันจะดิ้นรนออกอีกก็ไม่ต้องไม่ต้องคอยออกไม่ออกไม่ต้อง
不起
คอยออกไม่ออกไม่ต้อง
用去
ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
不用都没用，
ไม่ใช่อะไรในต้องในไม่ต้อง
这不是什么在，不是什么在不用。
นึกถึงท่านอ่ะดีละ
行了以后吧，
มันไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ตัวนี้เดี๋ยวนึกถึงมันก็โอเค
力气
อนุภาพล้างช่วย
如果你想到的话呢，这个能量跟着一起去清洗。
ไอ้นิ่งๆเฉยๆอ่ะอย่าคิดว่าไม่มีอะไรนั่นก็มันก็มี มันก็มีที่นิ่งๆเฉยๆแหละ
就是有一定冷静。